มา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 เข้ามาเข้ามาเข้ามามาเล่นละวันที่ยี่สิบสามจะยกเสาเอกเสาโทเมื่อนั้นปูอายตนะก็จะออกมาด้วยวันที่ยี่สิบสาม
วันที่ยี่สิบสาม
อ่าวันที่ยี่สิบสามเป็นมื้อสันวันดีนะเศรษฐีพญาวันวันที่ยี่สิบสามนะเมื่อนั้นไหนมายกเสาเอกเสาโทซอยกันแล้วก็ทำพิธีรับปูองค์อายตนะ
ค่ะ
อ่าตอนนี้กำลังให้สร้างอ่าเพิ่นกำลังปูกระเบื้องอ่า
เฮ็ดแท่นอยู่
อ่าเฮ็ดแท่นเฮ็ดแท่นอยู่เพิ่นกำลังปูกระเบื้องอ่าปูกระเบื้องกระเบื้องเสร็จวันนี้นะช่างเร็วด่วนจีมากเลย
ปูอนันตนาคราชบ่จ้ะ
บอปูอายตนะ
โอ้ปู
อายตนะ
เอ่ออายตนะทั้งหกเขาแหละตาหูจมูกลิ้นกายใจนะ
อายตนะ
อ่าอายตนะทั้งหกนะอ่าเพิ่นให้เอื้อนจังสั้นก็ต้องเอื้อนจังสั้นเพราะเขาเอื้อนจังซี่บ่ได้
เวลาปู
เวลานี่สามโมงเช้า
สามโมงเช้าเก้านาฬิกา
อ่าสามโมงเช้าเก้านาฬิกา
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อ่าจะทำพิธียกเสาเอกเสาโทอ่าและก็ต้อนรับผู้อายตนะพอทำพิธีบวงสรวงแค่ต้อนรับเพิ่นและก็กล่าวอัญเชิญเพิ่นเสือจะขอเวลาบวงสรวงอีกก็คือ โอกาสดี เพราะว่าขันเฮ็ดแล้วก็จะเฮ็ดใหญ่นะบ่อยากเฮ็ดน้อยๆเอาอย่างเงี้ยลูกหลานมาก็สิฟ้อนบ่ได้
จ้ะ
อ่าก็สิมากันบ่ได้ก็เลยบ่อยากเฮ็ดอ่าให้มาพร้อมกันทีเดียวเลยให้มาพร้อมกันทีเดียวโลดเด้อโชคหมานคาดอ่อนกันในบ่น้อย เอฟ ซี เดี๋ยวปู่สู้ช่องเนี่ยโอ้ยเสียใจ
ได้จ้ะปู
เสียใจนี่แหละที่สิ่งที่เสียใจมากสุดคือถูกแต่ซื้อไม่ได้
ค่ะแม่ครับ
อ่าก็มีผู้อ่า เอฟ ซี ส่งเงินมาให้ผู้เขาเจ้าไปหาร้อยซื้อได้เนาะลูกเนาะผู้เขาเจ้าได้ผู้ก็เลยว่าโอ้ยสุเจ้าจังโชคดีกว่าลูกศิษย์ลูกหาใครข้างข่อยแม่คู่กับบ่ได้ผู้ใดกับบ่ได้ก็เลยว่าโอ้ยจักกี่เฮ็ดจังไหนงวดนี้ก็เลย รีบปล่อยก่อนเพื่อน
ค่ะ
รีบปล่อยก่อนเพื่อน
ให้ก่อนรวยก่อน
ให้ก่อนรวยก่อนเฝ้าไปหาทรัพย์อ่ารัฐบาลไว้ก่อน
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่ และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
นะเห็นไปเลขปูกันบ่ท่านเห็นสิบอก
บ่ท่านเห็นจ้ะ
เอ่อบ่ท่านอ่าบ่ท่านบ่ชัดเจนได้ยินออกจากปากก็เนาะ
ค่ะ
เลขได้มาเมื่อคืนนี่ปูเพิ่นมาบอกว่า หายังมาเหมือนเก่าแต่ว่าเพิ่นหาบมาเมื่อคืนเนี่ยหาบหาบมาเพิ่นก็เลยว่าหาบนี่กระตาเป็นเก้านี่ลูกเพิ่นว่าจังซี่เนาะอ่าหาบมากระตาเป็นเก้าอ่าผู้ที่ถืออ่าไม้ค้านมาให้เนี่ย เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ปู่นับถือ เป็นปู่ใหญ่แหละ
ค่ะ
ผู้ที่เพิ่นเคยมาหามาบอกคือล่ะเพิ่นก็เลยว่ากระตาเป็นเก้าหาเก้าเด้อลูกเด้อ
โอ้
แต่ว่าเลขสามตัวเพิ่นก็เลยว่าเก้าห้าเก้า
โอ้ย ครับ
อ่าเก้าห้าเก้าเด้อสองตัวให้ไปตัดเล่นเอากับซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็คือห้าเก้าเก้าห้าเนาะ คันผู้ใดคิดว่ามันจะตด มันก็จะเป็นเก้าเก้าก็มีอยู่สำนีสักตัวนะมันบ่เลข
ครับ
เลขมีสองตัวหนึ่งเนาะ <laughs> อ่าเพราะฉะนั้นแล้วแต่ว่าอ่าแต่ว่าใจเนี่ยมากหลายที่สุดคือห้าเก้า
ห้าเก้า
ปูมาหาเก้าหาเก้าเนาะค่ะ
ห้าเก้า อ่า อ่าห้าเก้านี่มากหลายตอนนี้เนี่ยว่าจะซื้อจังซี่ล่ะ อ่า <coughs> เพียงแต่แค่ปูเพิ่นว่ามาจังสั้นเขาก็ว่าไปจังสั้นเลยว่าให้เฝ้าไปหาซื้อหยิบยืมลอตเตอรี่อ่ารัฐบาลไว้ก่อนเด้อ อ่าถามว่าชอบมากที่สุดก็คือห้าเก้านะบอกลูกบอกหลานทุกผู้ทุกคน อ่างวดวันหนึ่งมันไปหาซื้อกันบ่ได้งวดนี้ก็หาซื้อไว้ตั้งแต่หัวดับหัวปีแล้วลูกบอกก่อนหมู่ นะ
หาเยี่ยมลอตเตอรี่ไว้เนาะปูเนาะ
ส่วน อ่าหาซื้อหยิบลอตเตอรี่ไว้นะส่วนไอ้ผู้ลางคนว่าพอพอตั้งใจว่าสิเฮ็ดวันที่ยี่สิบสามนี่มันสิบ่ออกยี่สิบสามอีกซะบ่เลขรถพ่อก็สองสามไปพิจารณาเอานะ
เอ้า
ค่ะ
ตรงกันหมดตัวนี่
อ่าไปพิจารณาเอาพ่อพ่อว่าบ่ได้แต่ว่าส่วนที่พ่อบ่ได้คือห้าเก้า เก้าห้าเก้ามีอยู่ซ้ำนี่
ค่ะ
นะเพราะว่าเพราะว่าบ่บ่บ่ได้ไปขึ้นยังไง
สองสามนี่ สองสามรถขั้นใหม่บอกปู
ยก
สองสามรถกันใหม่
ยกเสาเอกวันที่ยี่สิบสาม
เออยกเสาเอกวันที่ยี่สิบสามอันนี้ว่ามาแต่ไหนว่ามาแตะกอนเลขออกพุ่นอีก อ่าว่ามาแตะกอนเลขออกพุ่นอีก
เอาไว้ถ้าพิจารณาเบิ่งก็ได้
อ่าอันนั้นอันนั้นแล้วแต่
ค่ะ
อ่าอันนั้นแล้วแต่แต่ว่าพ่อนั่นบ่ได้ไปขึ้นใส่ใจ อ่าบ่ได้ไปขึ้นใส่ใจ อ่าขึ้นใส่ใจอยู่ตัวเดียวมองกล้องมองกล้องอย่างนี้คือห้าเก้า
ห้าเก้า
ห้าเก้า
เออขึ้นใส่ใจมองกล้องมองกล้องอย่างนี้คือห้าเก้าเท่านั้นนอกจากหันแล้ว บ่ได้ขึ้นอีหยัง อ่าส่วนเลขสองตัวแนวทางเลขสองตัวนั้น ปู่ก็ได้มาอยู่แต่ว่าบอกไผว่าท่านได้เพราะว่าพ่อเพิ่นก็บอกว่าอย่าเฝ้าบอกผู้ใดเด้อ หลังวันพระอาจจะเป็นหลังวันที่ยี่สิบสี่ไป
หลังวันที่ยี่สิบ
อ่าเพราะว่าใจเพิ่นมาเน้นให้อีกเพราะว่าวันที่ยี่สิบสี่พระเพิ่นสิเข้ามาหาอ่านเพิ่นสิเข้ามาหาปู่ตลอด
ครับผม
อ่าเพิ่นสิเข้ามาหาปู่ตลอดช่วงช่วงวันพระ อ่าช่วงวันพระพอเพิ่นมาแล้วปุ๊บเพิ่นก็สิมาเว้าให้เฮาฟัง อ่าให้เรามาฟัง เออ
แต่สองตัวนี้รอเบื้องหลังวันพระเนาะค่ะปู
อ่ารอบลงหลังวันพระเพราะว่าวันพระในวันที่เขาพรรษาที่ยี่สิบสี่นี่ เพิ่นสิมาบอกปู่อยู่ตลอดทุกวันพระ
ค่ะ
นะพอเพิ่นสิมาอยู่แต่แค่พอวันพระเท่านั้น ถ้าไม่ใช่วันพระท่านจะไม่มา หรือเมื่อใดที่เพิ่นอยากมาหาอีหลี เพิ่นสิมามาโดยบ่ท่านบ่ได้เข้าตั้งตัวแต่วันพระนี่คือรู้เลยว่าเพิ่นสิมา คือเมื่อคืนเนี่ยสวดมนต์อยู่พยายามห้ามไว้เด้ ลูบหัวเจ้าของลูบมาสวดไปบ่เป็นเลย สวดของสูตรที่เจ้าของสูตรอยู่เนี่ย สวดไปเป็นว่าเพิ่นจะเพิ่นเพิ่นอยากมาหลาย
ครับ
ก็เลยมนต์เพิ่นได้ก่อนว่าพอเอ้ยอย่าเฝ้าเด้อให้สวดพระสูตรแล้วก่อน อ่าพอสวดเสร็จแล้วก็เพิ่นก็เลยมา เพิ่นอารมณ์ดีคือเก่าพอเพิ่นนั่นน่ะถ้าเพิ่นอารมณ์ดีแบบนี้ มันก็บ่เคยพลาดจากเทื่อนะก็คืองวดสี่ห้าหนึ่งเจ็ดมั่งซั่นล่ะ
ค่ะ
นะมีงวดหกหกแล้วที่พ่อพลาดน่ะ งวดหกหกพลาดไปยัง มันจังสิว่างไหนมันบอกบ่ได้เนาะแต่ว่างวดนี้ก็ถือว่าเพิ่นบ่พลาดเนาะมันให้หาสองก็ได้อ่ามันก็ออกสองหาเพราะคนเฮามันต้องกลับ
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเอาจะเรียนจะรอกันจะเรียนกันเด้ออย่าเสียงดังเด้อทั้งนั้นเด้อลูกหลาน มีแขกไปไทยมาอยู่ลูก อย่าเสียงดังไป เออลูกหลานโอ้ยหมองอยู่หมองเศร้าก็ออกมาเล่นน้ำอ่าอยู่น้ำสวนนี่ละ
ค่ะ
เออเอาตามนั่นเด้อ
ครับ
ช่วงปู่สุคนผู้ใดมีอย่างถามอีกบ่
ปู่ก็เว้าชัดเจนแล้วค่ะก็บ่รู้ว่าสิถามหยังเนาะค่ะ
อืมเพราะว่าปู่นาคเป็นคนที่ให้
ชัดแล้ว
ค่ะ
ชัดเจน
ค่ะ
อ่า ตัวเลขคือตัวเลข
ปูบอกหมดแล้วหมดเปลือกแล้ว
เออ บอกเบิดแล้ว ตอนนี้ว่าเบิดใส่เบิดพุ่งนี่นะ <laughs>
หมดเปลือกบอกกักไว้จักเม็ด
บอกกักบอกกีก
ค่ะ
ค่ะ
อ่าบ่มีกีกมีกักปู่นาคว่าแต่ไหนว่าแผงสันล้วน
เขามีการแก้เคลียร์บอกกู
บ่มีกักจักเทื่อนี่ใส่ปู่ว่าไปยัง
บอกตัวเดียวกันหมดเนาะค่ะปูผู้ใดเห็นก่อนก็ได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ก่อนเนาะค่ะ
อืม ครับครับครับ
ว่ามีว่าซ่องนี้มาบอกตัวนี้อีกซ่องหนึงมาบอกตัวหนึงเนาะค่ะ
ไม่ใช่นิสัยของปู่นาค
ค่ะ
ค่ะ
แล้วนิสัยของปู่นาคไม่เคยไปเอาเลขคนอื่นมาปล่อย
ค่ะ
ถ้าบ่ได้บ่เอา
ค่ะ
ถ้าบ่ได้อีหลีเพิ่นบ่บอกดิสินางโจโลอยู่
ค่ะ
อ่าบ่คืดบ่คืดหาบ่คืดหากันเพราะทำไม
ค่ะ
เฮาถือศีลหาคออยู่เนี่ยทุกวันทุกเวลาทุกนาทีอ่าในเมื่อเฮามีศีลแล้วเราจะไปหาเอาของมันเป็นไปบ่ได้ถ้าบ่มีนางอยู่ซื้อลูกเพิ่นบอกจังซั่นนะเพราะแต่ละเทื่อน่ะปู่ไม่เคยคิดว่าจะไปหาเอาหวยมองหันหาเอาหวยยกเว้นถ้าลูกศิษย์ลูกหาไหนว่าพอเอ้ยมานิมนต์ไปนะพอออกไปได้เด้ แต่ว่าซั่นปู่บ่ไปไสเพราะว่านางอยู่บ้านคันเพิ่นสิให้เพิ่นก็ให้จังซี่ล่ะ นะช่วงนี้เพิ่นเล็งเข้าพรรษาของจากพ่อเพิ่นอยู่ เพิ่นเล็งเข้าพรรษาพอถ้าเข้าพรรษาไปแล้วเนี่ย เพิ่นสิออกมาหาเฮาก็ยาก อ่าเข้าพรรษานี่เพิ่นนึงฝ้าวบอกก่อนเข้าพรรษาเนี่ยเพิ่นสิมาหาเฮาก็ยากแต่คันเพิ่นมาหานี่ก็ก็ถือว่า พลาดยากเหมือนพรรษาที่ปู่สร้างวัดอยู่ พรรษาหนึ่งเต็มๆถ้ามีช่องยูทูบเบอร์คือสมัยซุมื้อเนี่ยโอ้ยพ่ออีแม่ก็วัดนี่หุงเฮืองเหลืองเหลื่อมข้างในแล้วนะ
ค่ะ
หนึ่งพรรษาเต็มๆน่ะเพิ่นมาให้น่ะจนสร้างวัดสร้างว่าแล้วนั่นน่ะเพียงแต่แค่ว่าสมัยตะกี้มันมีแต่ไทบ้านเมืองเขาเนาะ
ครับ
บอกถึกสามตัวก็ได้ห้าสิบบาทเด้ <laughs> ถวายเสพันมาห้าสิบบาทร้อยบาทเจ้าซ้ำนั่นเด้
ครับ
อ่าคันคือซุมื้อนี่โอ้ยปู่สั่งวัดสั่งว่าหงเฮืองเหลื่อมแล้วเด้ออ่าฝากพี่ฝากน้องไว้สู่ผู้สู่คนปู่นาคอ่าอีกอย่างหนึ่งปู่นาคขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องทั้งช่อง เอฟ ซี ทั้งช่องทั้งหลายนะที่เห็นนะก็โอนปัจจัยมาให้แม่นบ่ถือก็ยังโอนปัจจัยมาให้ปู่นาคอยู่อ่าเม็ดหินเม็ดทรายเม็ดหนึ่งก้อนหนึ่งก็เป็นกำลังใจให้ได้สร้างไว้ให้ลูกให้หลานปู่นาคบ่สร้างเพื่อไผสร้างไว้ให้มากราบมาไหว้ให้คนละเลิกนึกถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์บิดามารดาต่างๆเคารพในศีลในธรรมเด้อขอให้พี่น้อง เอฟ ซี แต่ละช่องแต่ละช่องให้เฮงมันมันรวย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 วันที่หนึ่งตอนบ่ายสามโมงสี่โมงแลงเข้ามาชัยโยชัยโยชัยโยพร้อมกันเด้อ
ส
สา
สา
าธุ
ธุ ค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะก็เป็นตัวเลขเนาะค่ะแนวทางนะคะ ในงวดวันที่หนึ่งนะคะ สิงหาคมที่จะถึงนี้เนาะค่ะ ปู่นาคเพิ่นกะ ให้ตัวเลขมานะคะให้ตัวเลขแนวทางมากสามตัวนะคะเก้าห้าเก้านะคะ แอดกับขออนุญาต แยกให้นะคะห้าเก้าเก้าห้าเก้าเก้านะคะ แต่กันระวังในเด้อค่ะท่านผู้ชมเลขเก้ากับเลขหกนะคะ เป็นตัวเดียวกันนะคะ อาจจะเป็นเก้าหกหก เอ้ ห้าหก หกห้า เก้าเก้านี่ก็เป็นหกหกได้เนาะค่ะ แต่ปู่นาคเพิ่นก็มากหาเก้านะคะ ปู่นาคเพิ่นมากโตหาเก้าเด้อค่ะ ค่ะทางช่องนะคะก็เป็นสื่อกลางในการนำเสนอตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางท่านผู้ชมกับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ถ้าท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านค่ะ ถ้ามักถ้าชอบก็เก็บไว้พิจารณานะคะ ในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ และก่อนจะซื้อเด้อค่ะทุกๆครั้งนะคะ ก่อนจะซื้อต้องมีสตินะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ